สวัสดีครับนี่คือ
สวัสดีครับ
DigiLife ครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายนะครับ มาพบกันแบบนี้ทุกวันจันทร์อังคาร 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมอู @spin9 ครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดครึ่งชั่วโมงของรายการนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
และอย่าลืมกดไลค์กันนะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
สำหรับรายการ DigiLife วันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Google นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับต่อยอด wearable device จากแว่นตา Google Glass นะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนาฬิกา Smart Watch ในชื่อ Android Wear
แล้วก็เทคโนโลยีอัจฉริยะนะครับที่ทำให้พื้นผิวแม้กระทั่งพื้นพรมของคุณกลายเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะได้ครับ
อีกหนึ่งอัปเดตนะครับหลอดไฟในบ้านนะครับถ้าเกิดให้ความสว่างอย่างเดียวก็ดูธรรมดาเกินไปนะครับเทคโนโลยีใหม่นะครับสามารถที่จะควบคุมความสว่างและก็สีของหลอดไฟผ่านทางสมาร์ทโฟนแถมมันยังเป็นลำโพงในตัวได้อีกด้วย
และในช่วงที่2นะครับ DigiLife Report เราพาไปเก็บภาพงานสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา 4 งานด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นรอติดตามชมกันได้ครับ กลับเข้าสู่รายการ DigiLife นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไปอัปเดตเรื่องราวน่าสนใจที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีอะไรบ้างในโลกออนไลน์นี่คือช่วง DigiLife Update ครับ
สนับสนุนโดยโครงการ dtac Accelerate Accelerate Your Success Connect with the World อัปเดตแรกนะครับมาดูการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Google นะครับเปิดตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
ครับ
Android Wear นะครับหลังจากที่ Google เนี่ยได้เปิดตัว wearable device ตัวแรกไปนะครับก็คือแว่นตา Google Glass นะครับก็เรียกว่าสร้างความฮือฮาให้กับผู้คนทั่วโลกนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Google ได้เปิดตัวนาฬิกา Smart Watch นะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดตัวเป็นตัวนาฬิกาเป็นเรือนๆเลยนะครับแต่ว่าเปิดตัวเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Android Wear ที่จะปล่อยให้กับนักพัฒนานะครับหรือว่าผู้ผลิตนาฬิกาค่ายต่างๆรวมถึงผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ยที่อยากจะเอาแพลตฟอร์มตัวเนี้ยไปพัฒนาให้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับก็สามารถเอาไปทำได้นะครับโดยที่ Android Wear ตัวนี้นะครับเขาบอกว่านอกจากเปิดให้ผู้ผลิตและนักพัฒนาไปทำต่อได้อย่างอิสระแล้วเนี่ย
ฮะ
ฟีเจอร์เด็ดของมันนอกจากบอกเวลานะครับแน่นอนว่ามันเป็นนาฬิกาก็ต้องบอกเวลาได้
ครับ
นะครับเขาบอกว่ามันสามารถที่จะใช้บริการของ Google ได้อย่างเต็มรูปแบบ และก็ยังคงสั่งงานด้วยเสียงเหมือนกับที่เขาทำใน Google Glass ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้นะครับตอนที่เราเอา Google Glass มา demo ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเราใช้คำสั่งถ้าเกิดเราต้องการที่จะสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยเราใช้คำสั่งว่า
ครับ
OK Glass
ฮะ
นะครับพูดว่า OK Glass ก่อนแล้วค่อยสั่งงานไปนะครับว่าเราจะสั่งงานว่าให้มันนำทางไปที่ไหนหรือว่าค้นหาคำว่าอะไรนะครับพอมันเป็นนาฬิกาครับให้ใช้คำว่า
ฮะ
OK Google
โอเค Google
นะครับอย่างเช่นผมใส่นาฬิกา
อืม
Smart Watch อยู่นะครับตัว
ฮะ
Android Wear เนี่ยต้องการที่จะค้นหาอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับก็พูดคำว่า OK Google
ครับ
มันก็พร้อมที่จะรับคำสั่งเสียงของเราละ
อืม
แล้วเราก็อาจจะค้นหาคำว่าอะไร หรือถ้าเกิดสมมุติว่าในปฏิทิน Google Calendar ของผมเนี่ย ติดต่อไว้แล้วว่าคือเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมมีบิน
ฮะ
นะครับมีตารางบิน มีเที่ยวบินเนี่ยสัก4ทุ่มนะครับตอน2ทุ่มเนี่ยจะขึ้นมาแล้วครับว่าเราเนี่ยมีตารางบินเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดการเช็คอินของสายการบินนั้นเนี่ยเป็นระบบบาร์โค้ด
อืม ฮะ
2D บาร์โค้ดพวก QR code เนี่ย
ฮะ
ขึ้นมาเป็นบาร์โค้ดบนหน้าจอนาฬิกาเลยครับ
เพื่อให้คุณแบบว่าเดินไป
เอาไปสแกน
ตึ๊บ
ตอนที่เขาเหมือนกับเช็ค boarding pass นะฮะ
อ่ะฮะ
ก็สแกนผ่านนาฬิกาได้เลย ซึ่งบางสายการบินทำได้แล้ว อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ
ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดสนใจแล้วแหละว่า Android Wear เนี่ยมีอนาคตอย่างสดใสอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่บอกว่าจะมีรุ่นไหนออกมาบ้างเนี่ยนะครับคงต้องรอติดตามงาน
อืม
Google I/O กลางปีนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึง
ฮะ
Google I/O นะครับทันทีทันใดเลยที่ทาง Google เนี่ยเปิดตัว Android Wear
ครับ
Motorola นะครับซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนของทาง Google อยู่แล้ว
คือถูกซื้อไปแล้ว
ถูกซื้อไปแล้วนะครับเปิดตัวทันทีครับ
อ่ะฮะ
ชื่อว่า Moto 360 นะครับ เป็นนาฬิกา Android Wear น่าจะเป็นตัวแรก
ฮะ
ๆ ของโลกเลยนะครับ เป็นนาฬิกา Android Wear ที่บอกว่าตัว Moto 360 เนี่ย พิเศษตรงที่ว่ามันมีหน้าจอทรงกลม
ใช่
วงกลมเหมือนกับนาฬิกาทั่ว ๆ ไปนาฬิกา traditional ทั่วๆไปที่เราเคยใช้กันนี้แหละครับ
ฮะ
ปกติแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยเราจะนึกถึงนาฬิกาสี่เหลี่ยม
คือต้องเป็นหน้าคือเหมือนหน้าจอสมาร์ทโฟนไปแปะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่บอกว่าได้เป็นหน้าปัดวงกลมเนี่ยเขาอ้างอิงตามความคุ้นเคยของคนที่ใส่นาฬิกาทั่วๆไปนะครับว่าปกตินาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดวงกลมอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
นะครับแล้วเวลาแสดงผลเป็นนาฬิกาอย่างเช่นตอนที่มัน sleep อยู่
ครับ
นะครับมันก็สามารถแสดงผลเป็นนาฬิกาเข็มทั่วๆไป คือถ้าเกิดคนทั่วๆไปมองเนี่ยก็จะเหมือนกับเราใส่นาฬิกาข้อมือปัจจุบันนี่แหละไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ใช่
แต่ว่าข้างในมันเนี่ยคือ Android Wear นั่นคือหมายความว่าเราสามารถที่จะสั่งงานมันด้วยเสียงก็ได้ แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ ที่เมื่อสักครู่นี้ผมเล่าให้ฟังไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตารางการบินหรือ notification ต่างๆ ได้
อัปเดตถัดไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในบ้านนะครับแต่เรื่องเป็นนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพรมฮะ
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วพรมมันจะเกี่ยวอะไรกับการรักษาความปลอดภัยได้อย่างไรนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆทุกวันนี้นะครับหนึ่งในพื้นผิวที่เราสัมผัสมากสุดคือพื้นบ้านนี่แหละนะครับหรือพื้นอาคารนี่แหละฮะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีการวางเซ็นเซอร์ตรวจจับนักถ้าปกติทั่วไปคือเราติดกล้อง
ครับ
วงจรปิดใช่ไหมแล้วก็เอาภาพมาปะแต่จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแค่คุณเช็คนะครับว่าตอนนี้มีใครเหยียบพื้นที่ไหนในบ้านบ้างได้นะฮะมันก็สามารถที่เป็นข้อมูลชั้นดีบ้างของคุณแล้วนะครับว่าคุณสามารถที่จะเฮ้ยเอาไปประมวลผลได้อีกมากมายนะครับมีบริษัทหนึ่งนะครับเขาชื่อบริษัท
ใช่ครับ อืม
Future Shape นะฮะเขาออกแบบเทคโนโลยีนะครับที่ทำให้เป็นเหมือนชั้นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาใต้พรมของคุณ นะฮะเป็นและเป็นการฝังเซ็นเซอร์จำนวนมหาศาลมากเพื่อที่มันสามารถคอยจับได้นะครับว่าตอนนี้นะครับมีแรงกด อยู่ที่พื้นผิวตรงไหนได้บ้างทีนี้เซ็นเซอร์เนี่ยนะครับทำการส่งข้อมูลผ่านทางคลื่นวิทยุนะครับเรียกว่าส่งสัญญาณแบบเรียลไทม์นะฮะไปยังอุปกรณ์ที่คุณสามารถตรวจจับได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนถามบอกว่าโอเคคุณแก่แล้วพื้นอัจฉริยะมันจะเอาไปทำอะไรได้ครับ
ฮะ
เขาบอกงี้ฮะสิ่งแรกเลยนะครับที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทดลองอยู่นะครับคือว่ามันสามารถช่วยให้เราถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีผู้สูงอายุนะฮะอยู่ที่บ้านนะครับบางทีเนี่ยผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอยู่ในห้องแล้วเรียกว่าลุกจากเตียงมาล้ม ไม่รู้อะไม่มีใครรู้คือจะไม่มีใครรู้เลยแต่พื้นนี่นะครับสามารถ
ครับ
detect ได้ว่าตอนนี้มีเรียกว่ามีร่างกายร่างกายหนึ่งเนี่ยล้มอยู่ที่พื้น
ครับ
คือเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจับได้ว่ามีวัตถุหนึ่งเนี่ยอยู่ๆโผล่ขึ้นมาบนที่พื้นแล้วไม่ขยับเลยเนี่ยนะฮะมันจะประมวลผลว่าตอนนี้มีบางคนเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นในห้องนะครับแล้วก็ทำให้เรียกว่าแจ้งส่งข้อมูลแจ้งไปทางที่คนดูแลทันทีนะฮะโปรเจกต์นี้ไม่ได้แบบว่าเป็นไอเดียนะครับทำแล้วจริงนะครับนอกจากนี้นะครับจะมี
อืม
เขายังคิดเรื่องของการเชื่อมต่ออีกมากมายไม่ว่าจะแบบว่าคือตัวพื้นเนี่ยพอมันมีเรียกว่าตรวจจับไปแล้วเนี่ยส่งข้อมูลไปที่สมาร์ทโฟนคุณก็ได้คุณสามารถควบคุมและสั่งงานทุกอย่างได้นะครับ
ครับผมอัปเดตต่อมานะครับเราจะเห็นได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับรวมถึงเครื่องที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าในบ้านอย่างเช่นพรม
ฮะ
นะครับรวมถึงหลายๆอย่างนะครับที่เรามานำเสนอเนี่ยพยายามที่จะต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับต่อเอาข้อมูลเชื่อมต่อเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบมีสายหรือว่าไร้สายก็ตามนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหลักเลยนะครับในบ้านที่บอกว่าใช้ไฟฟ้าแล้วคนเนี่ยมองเห็นกันทุกวันแล้วก็ทุกบ้านเนี่ยมีแน่นอนเลยยังไม่ได้เชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตอย่างเต็มรูปแบบสักทีตัวนั้นคือหลอดไฟ
ใช่ครับ อืม หลอดไฟต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเหรอ
หลอดไฟเนี่ยนะฮะหลอดไฟปกติเราให้ความสว่าง
อ่าฮะ
นะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับบริษัทนี้นะครับบริษัทชื่อว่า AWOX นะครับเปิดตัวนะครับหลอดไฟที่ชื่อว่า Streamlight นะครับเป็นหลอดไฟแบบวงกลมนี่แหละคือหลอดไฟแบบเกลียวหมุนเกลียวนี่แหละครับที่เราใช้กันตามบ้านเนี่ยนะครับก็เปิดตัวเป็นตัวหลอดไฟอัจฉริยะนะครับเขาบอกว่าหลอดไฟตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นหลอดธรรมดาละเป็นหลอด
อืม ครับ ฮะ
LED
อืม
พอเป็นหลอด LED เนี่ยมันก็จะสามารถให้สีได้หลายสีแต่ Streamlight เนี่ยเก่งกว่านั้นครับนอกเหนือจากที่มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนความสว่างได้นะครับมันยังมีโปรแกรมที่มาควบคุมได้อีกครับว่าถ้าเกิดเราได้ยินเพลงนี้
อืม
หรือว่าให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนความสว่างตามจังหวะเพลงได้นะครับลองนึกภาพว่าห้องเรา
นี่เดี๋ยวนี้มันเทคก็ชัดเลยนะ
เราสามารถเปลี่ยนห้องเราเป็นแบบว่าเป็นเทคอะไรอย่างนี้ได้เป็นดิสโก้เทคได้นะครับแต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือตัวหลอดไฟเนี่ยนะครับไม่ได้ให้ความสว่างอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นลำโพงบลูทูธในตัวนะครับเป็นความใฝ่ฝันของหลายคนในบ้านนะครับที่บอกว่าอยากได้เครื่องเสียงในบ้านแต่ว่าเดินสายไม่สะดวก
อ่า ครับ ฮะ คือต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยไอ้ลำโพงบลูทูธก็มีระดับหนึ่งแต่ว่าลำโพงบลูทูธข้อเสียคือแบบว่าเดี๋ยวต้องไป
ครับ
ยกไม้นู่นซอยเสียบนู่นเสียบนี่ปลั๊กไฟ
ต้องย้ายที
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม่
นะครับตรงนี้ไม่ดังอะไรครับลองคิดดูว่าหลอดไฟทุกดวงในบ้านเรานะครับเป็นลำโพง
เป็นลำโพง เป็นชุดเครื่องเสียงในตัว
อาจจะไม่ต้องทุกดวงก็ได้แต่ว่าเนี่ยห้องนึงมีสัก2ตัวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะมีศูนย์กลางในการควบคุมครับเราเปิดเพลงผ่านทางสมาร์ทโฟน
อ่าฮะ
ผ่านทางแท็บเล็ตผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเปิดก็ควบคุมได้เลยครับว่าเอาห้องนี้เนี่ยเปิดเพลงนี้
ครับ อืม
นะครับอีกห้องนึงอาจจะเปิดอีกเพลงหนึ่งก็ได้หรือว่าเปิดเพลงเดียวกันทั้งบ้านก็ได้เพราะว่าหลอดไฟทุกหลอดเนี่ยมันเชื่อมต่อกันแบบ wireless อยู่แล้ว
ครับ
นะครับนอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะตั้งเตือนได้ด้วยเพราะว่าพอมันเป็นลำโพงอย่างนี้เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับก็ที่จะ เราตั้งนาฬิกาปลุก
ครับ
ตั้งนาฬิกาปลุกยังไงครับตั้งนาฬิกาปลุกผ่านทางสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนแล้วมันก็ดังปุ๊บแล้วเราก็เดินไปปิดมันแล้วเราก็ไม่รู้สึกอะไร
อันนี้เลยครับตั้งนาฬิกาปลุกครับเปิดไฟทั้งบ้าน เปิดไฟทั้งห้องคุณเลย แล้วก็มีเสียงออกมาด้วย เสียงออกมาจากตัวหลอดไฟนี่แหละ
คือเอาไว้ว่า
นะครับตื่นแน่ๆตื่นแน่ๆนะครับ
ถ้าไม่ คือถ้าไม่ตื่นนี่มีปัญหาแล้วล่ะ ฮะ
ตั้งเตือนเนี่ยไม่ใช่แค่ตั้งปลุกอย่างเดียวคือหมายความว่าตั้งเตือนเวลามี
ฮะ
notification สำคัญสำคัญเข้ามาได้ด้วยนะครับ
เมลเข้ามาปุ๊บแล้วมันไฟกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ได้หรือเอาเสียงออกตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ
ฮะ ครับ
ควบคุมเป็นกลุ่มได้นะครับ คือควบคุมเฉพาะห้องนี้นะครับ หรือว่าควบคุมทั้งบ้านเลย หรือว่าห้องนี้กับห้องนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาเขาขายเขาขายเป็นชุด
อืม
ก็คืออาจจะมีชุดแบบ 1 ดวง หรือว่าชุด 3 ดวงอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
ชุดหนึ่งเนี่ยในราคา 1 ดวงเนี่ยอยู่ที่ชุดละประมาณ 99 เหรียญสหรัฐ วางขายในสหรัฐอเมริกาก่อน ก็คือประมาณชุดละ 3,000 กว่าบาท
ก็ไม่ได้แพงนะ
แต่ถ้าเทียบกับหลอดไฟปกติก็แพงกว่ากันเยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดมองว่ามันเป็นลำโพงบลูทูธด้วย เป็นหลอดไฟ LED ด้วยเนี่ยไม่แพงละ
ผมว่ามันเหมาะกับห้องทำงานหรือเปล่าคือคุณเข้าห้องทำงานปุ๊บเนี่ยสั่งงานทุกอย่างทำงานปุ๊บเนี่ยบางทีทำงานเพลินๆปุ๊บเมลไม่รู้เมลเข้ามาปุ๊บไฟกระพริบปึ๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่ได้คิดว่าหลอดไฟเสียนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีไปขนาดนี้แล้ว
อะไรเงี้ย ครับ
นะครับ นี่คือ DigiLife Update นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาช่วงหน้าช่วง DigiLife Report ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมไปดูอีเวนต์สำคัญที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ นี่คือช่วง DigiLife Report อีเวนต์แรกเลยนะครับของ DigiLife Report วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีงานเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยหลายงานมากๆ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับแล้วก็ทุกงานเนี่ยล้วนแต่เป็นงานสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย
คือถ้าเกิดว่าเล่าหมดเนี่ยนะครับทางรายการก็ไม่หมดอ่ะนะ
เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังนะครับมีทั้งหมด 4 งานครับที่วันนี้เนี่ยเราจะมา
อืม
cover กันนะครับงานแรกนะครับเป็นงานจาก Google ประเทศไทยนะครับต้องบอกว่า Google ประเทศไทยเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในการทำตลาด Search นะครับตลาดค้นหาในประเทศไทยเพราะว่าเจ้าอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้ส่วนแบ่งการตลาดเลย
อืม ฮะ
นะครับ Google เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะค้นหาอะไรก็เข้าไปที่ Google อยู่แล้ว แล้วก็รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบกันมาหลายปีมากๆแล้ว แล้วก็ล่าสุดเลยสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจากทาง Google ประเทศไทยเองนะครับบริการ Google Voice Search ของภาษาไทยเนี่ยเกิดจากการรวบรวมเอาคำเสียงภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเอาเสียงทั้งหมดในฐานข้อมูลมาเรียงต่อกันเนี่ยจะยาวถึง
ฮะ
200 ชั่วโมง
อู้
ฐานข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้
เยอะมาก
นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับใช้อาสาสมัครในการเก็บข้อมูลทั้งหมด 700 คนนะครับในการเก็บเสียงภาษาไทย และใช้เวลาในการพัฒนายาวนานอย่างไม่น่าเชื่อถึง 4 ปีนะครับซึ่ง
ฮะ
Google เนี่ยให้ข้อมูลว่ายาวนานกว่าที่เขาคาดการไว้ตอนแรก เพราะว่ามีความยากของภาษาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำการตัดคำภาษาไทย
ครับ
แล้วก็บอกว่าภาษาไทยเนี่ยกว่าจะพัฒนาออกมาได้นะครับเป็นภาษาที่ 47 ของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไหนๆเปิดตัวให้คนไทยได้ใช้แล้วก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับ ตอนนี้เปิดตัวกับ Android Smartphone อย่างเดียวก่อน iOS ต้องรอก่อนนะครับ
ฮะ
Android Smartphone 4.1 ขึ้นไปนะครับไปโหลดอัปเดตตัวแอป Google Search นอกจากค้นหาทั่วไปด้วยคำแบบว่าลองกันคำแบบยากๆเลยนะ เป็นชื่อวัดเป็นชื่อสถานที่ยากๆเลยก็ค้นหาได้
อ่ะฮะ
นะครับค้นหาสภาพอากาศได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นในงานเนี่ยเขาบอกว่า ค้นหาสภาพอากาศโตเกียว
ครับ
ปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าแปลงค่าเงินก็ได้ครับบอกว่า1เยนเท่ากับกี่บาทพูดไปเลยนะครับพูดคำว่า1เยนเท่ากับกี่บาท
อืม
ข้อมูลเนี่ยให้มาเลย
ฮะ
นะครับแล้วก็จะมีการค้นหาเส้นทางนะครับอยู่ดีเราพูดขึ้นมาว่าเส้นทางไปสยามพารากอนนะครับนำทางจากจุดปัจจุบันไปสยามพารากอนให้เลยครับในมือถือ
อืม ครับ ส่วนอีเวนท์ที่2นะครับเป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นที่จึกตามจูสแควร์นะครับคือเรียกว่าของ
ครับ
dtac นั่นเองนะครับ dtac เนี่ยเปิดบ้านนะครับรับนักพัฒนานะครับพัฒนาที่อยากสนใจเข้าร่วมโครงการ dtac Accelerate เนี่ยมาพูดคุยกับผู้บริหารโดยตรงเลยนะครับคือก่อนหน้านี้มีงานแถลงข่าวไปแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้นะครับคือเปิดให้คนที่สนใจบรรดาพวก tech startup ต่างๆหรือคนที่อยากเข้าร่วมโครงการ dtac Accelerate ปี 2 นะครับที่ปีนี้เขาบอกว่าขนเรียกว่ามีเงินเยอะมากมา support แล้วก็เรียกว่ามี mentor คือแบบว่าผู้เชี่ยวชาญกูรูด้าน tech startup จริงๆการทำธุรกิจจริงๆเนี่ยบินตรงจากต่างประเทศมาสอนเมืองไทยเลยนะฮะงานนี้นะครับได้คุณกระทิงพูนผลนะครับมาอธิบายด้วยตัวเองนะครับถึงขั้นตอนการตัดสินแนะนำวิทยากรและกรรมการต่างๆนะครับที่มาช่วยให้โครงการนี้เป็นโครงการสนับสนุนนักพัฒนาเรียกว่าแอป แล้วก็เทคโนโลยีทางด้านออนไลน์ของคนไทยนะฮะตอนนี้เนี่ยdtac Accelerate ฝากบอกครับว่าตอนนี้มีคนสมัครนะฮะมากกว่า100ทีมนะครับทีมที่อายุน้อยที่สุดนะครับไม่น่าเชื่อฮะ13 ปี
อืม
อายุ 13 ปีกลายเป็นสตาร์ทอัพไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังอยากนะฮะเข้ามาอยากได้รับโอกาสนี้นะครับโครงการนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับถึงเรียกว่ากลางเดือนเมษายน
ครับ ครับ
รีบสมัครเลยนะครับตอนนี้
งานต่อไปที่พาไปดูกันนะครับเกิดขึ้นที่บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับใครได้ติดตามมือถือสมาร์ทโฟนนะครับจะรู้ว่า Samsung เนี่ยเพิ่งเปิดตัวโทรศัพท์ตัวรุ่น flagship เลยนะครับรุ่นท็อปสุดของปีนี้ก็คือ Samsung Galaxy S5 ล่าสุดนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเครื่อง Samsung Galaxy S5 ตัวจริงมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับแล้วก็ทาง Samsung เนี่ยก็ได้เชิญอินฟลูเอนเซอร์นะครับรวมถึงผู้คนในวงการ IT เนี่ยได้ไปสัมผัสตัวจริงกันนะครับ
ครับ
ผมก็ไปสัมผัสมานะครับว่า Samsung Galaxy S5 เนี่ยเป็นยังไงนะครับถือว่าเป็นการจัดเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากๆนะครับมีการแบ่งฐานกิจกรรมให้ดูฟีเจอร์เด็ดๆของสมาร์ทโฟนตัว
อืม
Galaxy S5 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่าโทรออกลงแอปได้
ฮะ ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่ามีฟีเจอร์เด็ดมากมายที่จะต้องมาแบ่งฐานกิจกรรมทำกันนะครับตัวแรกเลยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันฝุ่น
อ่าฮะ
ด้วยมาตรฐาน IP67 นะครับ
ครับ
วิธีการของเขาก็คือเขาก็วางมือถือ S5 ไว้นะครับแล้วก็ข้างบนก็มีลูกโป่งน้ำนะครับแล้วก็ให้คนที่ไปงานเนี่ยครับไปเวิร์กช็อปเนี่ยปาลูกดอกครับใส่ลูกโป่งน้ำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาโดนตัวเครื่อง
อ่าฮะ อ่าฮะ ปาลูกดอก ครับ
S5 นะครับเพื่อพิสูจน์ว่าตัวนี้กันน้ำได้จริง
ฮะ
นะครับตัวต่อมานะครับก็คือการฐานทดสอบการถ่ายภาพ HDR นะครับถ่ายภาพย้อนแสง
อืม ฮะ
คือแสง background เนี่ยจ้ามากๆตัวคนอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับถ่ายมาเนี่ยก็ยังคงชัดทั้ง background แล้วก็ชัดทั้งตัวคน
ฮะ
นะครับมีฐานถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับมีตัวโมเดลนะครับวางห่างๆกันไว้ให้ถ่ายว่าเราจะโฟกัสเนี่ยถ่ายเสร็จมาโฟกัสที่หลังก็ได้
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว S5 เนี่ยมีเซ็นเซอร์วัด heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ข้างหลัง
ไต่ไต่ข้างหลัง
นะครับก็คือข้างหลังตัวเครื่องเนี่ยก็คือเอานิ้วเนี่ยไปแตะไว้แตะค้างไว้เนี่ยมันก็จะวัดได้ว่าตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจของเราเนี่ยกี่ครั้งต่อนาทีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีฐานให้วิ่งครับกับมีจักรยานให้เหนื่อยดูก่อนแล้วก็ลองมาวัดอีกทีนึงซินะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มีฐานสุดท้ายคือฐาน
ใช่ ฮะ
ทดสอบโหมดประหยัดพลังงาน Ultra Power Saving Mode
อ่าฮะ
นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวมือถือเนี่ยแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือแค่ 10% เนี่ยเขาจะมีการมีโหมดที่เรียกว่าประหยัดพลังงานสุดๆเปลี่ยนหน้าจอเป็นขาวดำ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เข้าได้แค่บางแอปนะครับแล้วแบตเนี่ยจะอยู่ได้ต่อไปอีก 24 ชั่วโมง นี่คือฟีเจอร์เด็ดของ S5 รวมถึงไหนๆเอามาให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเปิดราคาขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ Samsung Galaxy S5 เปิดราคาที่ 23,800 บาทนะครับ Samsung Galaxy Gear 2 นะครับอยู่ที่ 8,900 บาท ราคาเท่ากับ Gear 1 เลย
ฮะ
นะครับแล้วก็ Samsung Gear Fit นะครับตัวคล้ายๆเป็น Fitness Band จอโค้งนะครับ
อ่าฮะ
ราคา 5,900 บาท ทั้ง 3 ตัวนี้ขายพร้อมกันในไทย 11 เมษายนนี้ครับ
ครับผมอัปเดตที่4นะครับอัปเดตนี้เป็นเรื่องเรียกว่าสนุกๆของคนรักเกมแล้วกันนะครับ
สุดยอด
สุดยอดคือเป็นอีเวนท์ที่แบบตอนได้รับหมายเชิญมาแบบฮะจริงเหรอ
ขั้นนี้เลยเหรอ
ใช่นะฮะถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม
นะครับ
PlayStation แล้วแบบติดตามเกมแข่งรถเนี่ยจะรู้จักดีคือเกม GT Gran Turismo นะครับผมเรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่าแบบโหสุดยอดฮิตมาก
ครับ
คือค่ายนิสสันนะครับจับมือกับทางโซนี่นะครับโซนี่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นแคมเปญใหญ่ด้วยนะครับก็คือการเปิดตัวนิสสัน GT Academy
ครับผมงานนี้นะครับเปิดตัวที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับจริงๆน้องมงต้องเล่าให้ฟังว่าโครงการนิสสัน
ฮะ
GT Academy น่าสนใจยังไง
ฮะ
นะครับเขาบอกว่าเขาจะค้นหาคนที่เล่นเกม Gran Turismo นะครับหรือ GT เนี่ยเก่งที่สุดในประเทศไทย 6 คนนะครับหาคนที่เล่นเกมนะครับเล่นเกมนะครับเล่นเกมเก่งที่สุดในไทยเป็นเกมขับรถ
ฮะ ฮะ
นะครับเพื่อที่จะเอาไปเข้าค่ายปั้นให้เป็นนักแข่งรถจริงๆในชีวิตจริง
ไปขับ
นะครับ
GTR จริงๆอะไรบ้างนะบ้าง
ไปขับจริงๆ
อะไรเงี้ย
นะครับแล้วโครงการนี้เนี่ยตอนที่นิสสันเปิดตัวครั้งแรกนะครับในยุโรปในปี 2008 เนี่ยทุกคนก็บอกว่านิสสันบ้าแต่ว่า
นะฮะ
6 ปีผ่านมานะครับก็พิสูจน์ให้เห็นว่าโครงการนิสสัน GT Academy ในต่างประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับแล้วก็การมาเปิดตัวในเมืองไทยปีนี้เป็นปีแรกนะครับนิสสัน GT Academy Thailand เนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับประเทศไทยของเราที่จะได้รับการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับที่ผ่านมานะครับมีนักแข่งนะครับที่เกิดจากเกมเมอร์เนี่ยประสบความสำเร็จในการแข่งรถจริงๆเนี่ยหลายสนามแล้วนะครับแล้วก็หลายประเภทด้วยไม่ว่าจะเป็นเลอมังส์นะครับ24
อ่ะฮะ
ชั่วโมงนะครับหรือว่าการแข่งขัน
อืม
GP ต่างๆ GP3 การแข่งขันแรลลี่ต่างๆเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้แชมป์กันมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นโอกาสของเกมเมอร์เมืองไทยนะครับใครที่มั่นใจว่า
อืม
เล่นเกมขับรถแข่งเก่งๆลองไปดูนะครับลองไปสมัครโครงการนี้ดูนะครับแล้วก็เขาจะมีเครื่อง
ใช่
simulator
อ่ะฮะ
ไม่ได้เล่นกับจอยนะครับเล่นกับตัวคล้ายๆเป็นพวงมาลัยจริงๆ
เป็นเหมือนจำลองรถมา อย่างเงี้ย
นะครับแล้วตัวเครื่อง simulator เนี่ยคล้ายๆกับรถแข่งจริงๆเลยก็คือมีเบาะที่นั่งคล้ายๆเบาะรถแข่งนะครับแล้วก็มีจอยที่เป็นพวงมาลัยจริงๆนะครับให้ได้ใช้งาน
ครับ
พอหาได้เนี่ยเขาจะรอบสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเอ้ยแล้วคุณเอาเกมเมอร์มาเขาขับรถเป็นเหรอนะครับข้อจำกัดนิดเดียวครับคือคุณจะต้องมีใบขับขี่ถาวรแล้ว
รายละเอียด ฮะ ครับ
นะครับก็คือต้องมีใบขับขี่มาแล้ว2ปีนั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะค้นหารอบสุดท้ายโดยการไปแข่งรถจริงๆกันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาก่อน
ครับ
ได้ผู้ชนะเสร็จนะครับผู้ชนะจะได้ไปเข้าค่าย แบบสุดโหดเลย
ฮะ
นะครับในการที่จะปั้นเป็นนักแข่งจริงๆนะครับที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นสนามแข่งฟอร์มูล่าวันด้วย
ครับ
นี่
ก็ถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดนะครับอยู่ในเว็บไซต์ของ DigiLife อยู่แล้ว
ครับผมหรือใครอยากที่ไปลองเลยนะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยก็คือจริงๆเนี่ยครับกำลังจะเริ่มวันพุธนี้แล้วก็คืองาน
นะครับไปติดตามได้ อืม ฮะ
Bangkok International Motor Show นั่นเองนะครับที่ Impact Challenger นะครับก็ไปดูที่บูธนิสสันได้เลย
ครับผม และนี่คือ DigiLife วันนี้นะครับติดตามช่องทาง DigiLife ทางโซเชียลมีเดียได้ที่
Twitter @digilifetv ครับ
facebook.com/digilifetv
รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube ที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ข้อมูลต่างๆนะครับที่เว็บไซต์ digilife.tv และนี่คือ DigiLife นะครับพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์วันอังคารเวลา 5 ทุ่มทาง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ